ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับฟิล์มอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ฟิล์มก็จะมาทำ reaction ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทาง โฟโนล็อก นะคะ ก็ได้ปล่อยคลิปในโปรเจกต์ Trinity Music On นะคะ มาใหม่อีกแล้ว ทุกคนคือจะบอกว่าฟิล์มอะช็อกมากๆนะ เพราะว่าเราอะคิดว่าคลิปที่สี่นะคะของโปรเจกต์ Trinity Music On เนี่ยจะเป็นคลิปของพี่เจมส์แต่ว่าเนื่องจากที่ว่าเออฟิล์มคิดคิดไปคิดมาแล้วก็คงจะแบบพี่เจมส์ไม่อยู่ไทยเนาะหรือแบบโปรเจกต์นี้เขาอาจจะเพิ่งทำขึ้นมาก็เลยทำให้พี่เจมไม่สามารถมาถ่ายทำได้กับโปรเจกต์นี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ขึ้นมาค่ะ เป็นคลิปที่มีสามหนุ่มเนาะก็คือมีปอเช่ เติร์ดแล้วก็แจ็คกี้นะคะ มาทำการโชว์สเต็ปการเต้น คือฟิล์มอะช็อกมากๆนะว่าแบบเอ้ย พี่โฟทำแนวนี้ออกมาอีกแล้ว ก็คือแบบตอนแรกเป็นของปอเช่ใช่ไหมที่เต้นแล้วคือคราวเนี้ยมาสามคนเลยทุกคนฟิล์มตื่นเต้นนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ โดยเพลงที่เขาเอามาเต้นเนี่ยก็คือเพลง Spicy ถูกไหมเออก็เดี๋ยวเราจะไป reaction นะคะคลิปนี้กันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตื่นเต้นมากๆค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดู reaction กันเลยดีกว่าค่ะ เย้ ไปค่ะทุกคน
Damn, James.
อุ้ย
Who tryna, who tryna go? Who gon' drop it down like it's money on the floor? Who tryna, who tryna bust it for the dollars? Who tryna freak, bring the whole girl and run it? She my spicy little
อ๋อ
mama. She let me bust up in ya. I buy her all the designer, but she still leaving tomorrow. My name, say my name.
ว้าว
Lemonade. I can never be your main, but tell your man, you gon' have to call him back another time. Girl, let's get high and vibe, go up,
ช็อกแต่ไม่เคยช็อกเหมือนฟิล์มไหม
get right here and now. Yeah, tell me who tryna, who tryna go? Who gon' drop it down like it's money on the floor? Who tryna, who tryna bust it for the dollars? Who tryna freak, bring the whole girl and run it? She my spicy little mama. She let me bust up in yada. I buy her all the designer, but she still leaving tomorrow.
แจ็คกี้เท่จังอะ
Gotta get your flight real quick.
ดีอะดีมาก
What I think she bad, she crazy, but I like it like this shit. Shawty so bad, man, shawty so cool. Wanna go out, twenty-five years old. Met her in the club, they were playing psycho. We met J Ps and they all rose gold.
อ๋อ
We both can agree.
หัวใจเต้นแรงมากอันนี้
Who tryna, who tryna go? Who gon' drop it Like it's money on the floor. Who tryna, who tryna bust it for the dollars?
โอ้ ยดีอ่ะ เขาไปถ่าย
Who tryna freak when the whole girl running?
กันที่ไหนวะเนี่ย
She my spicy little.
อ้า
She let me
น่ารัก
pinata. I buy her all the designer, but she still leaving tomorrow.
เท่ว่ะ โอ้ยดีมาก จบแล้วค่ะทุกคน ว้าว คือว้าวมาก ฟิลบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ได้เตรียมใจมาดูอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือคิดว่าเออเป็นการเต้นเหมือนที่เราเคยเห็นกันที่เขาเอ่อ perform กันบนเวทีอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับ Twilight มากๆนะคะ พูดถึงความรู้สึกก่อนนะคะ คือรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆนะคะ แล้วเรารู้สึกภูมิใจมากๆ เพราะว่าตั้งแต่วันนั้นวันแรกเลยนะคะ ที่ตัดสินใจที่จะมาเป็นติ่งเนี่ย เราไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรจากพวกเขาเลยนะคะ เรารู้แต่ว่าเราชอบในตัวตนของเขาทั้งสี่คนเลยนะพูดถึงพี่เจมส์ด้วยเลยนะคะ ก็คือฟิล์มแบบชื่นชอบแล้วก็ภูมิใจในตัวตนของพวกเขา ซึ่งพวกเขาทั้งสี่คนมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไปกันคนละด้านเลยขนาด เอ็ม วี เนี้ยทุกคนยังคง character ของตัวเองก็คือเติร์ดก็จะเป็นเติร์ดอะแจ็คกี้ก็คือแจ็คกี้แล้วก็ปอร์เช่จะเป็นปอร์เช่ที่ไม่มีใครที่เหมือนกันเลยอะทุกคนมีความโดดเด่นของตัวเอง ซึ่งฟิล์มอะภูมิใจแล้วก็ proud มากในเรื่องนี้นะคะ ก็คือทุกคนมี character ที่ชัดเจนมากๆ และทำมันออกมาได้แบบได้ดีนะคะ แล้วพอมารวมอยู่ด้วยกันมันไม่ได้ทำให้รู้สึกใครแตกแยกเลยนะคะ ก็ยังเป็น TRINITY อยู่นะคะ ถึงในเพลงนี้นะคะจะมีแค่สามคน แต่เราก็รู้สึกว่าเขาก็ยังเป็น TRINITY อยู่นะคะ ก็ยังมีพี่เจมอยู่อะไรประมาณนั้นนะคะ ภูมิใจค่ะดีใจมากๆนะคะ ที่ทาง โฟโนล็อกนะคะ ได้งัดศักยภาพของพวกนางออกมานะคะ เรื่องการร้องถือว่าสุดยอดแล้วใช่ไหมพวกเขาก็มีดีด้านเต้นเหมือนกันไม่ได้แพ้กันเลยนะคะ ก็ทำให้เราได้เห็นในอีกมุมหนึ่งของเขานะคะ ชอบมากเพลงเพราะด้วยแล้วก็แบบการเต้นการโชว์ของพวกเขาคือไม่ได้เตรียมใจมาจริงๆนะคะ ก็ชอบค่ะชอบความแบบสลับ airtime ที่มันแบบเหมาะเจาะกันมากๆ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ react ประมาณนี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆ แต่โอ้ยแจ็คกี้กระแทกใจมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ react ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนนะคะดูแล้วรู้สึกยังไงเออกรีดกราดแบบฟิล์มไหมหรือรู้สึกแปลกแบบฟิล์มไหมอะไรเงี้ยแปลกใหม่นะเออก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ฟิล์มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย